เอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไหม
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะไอศครีม
ไอศครีม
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 ไอติม
ไอติมไอติม
ตกลงไอติมหรือไอศครีม
ไอศ都可以ไอศกรีมชื่อเสียไอติมชื่อชัวไอติม
ได้เลยนะ
ไอติม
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 ก่อนกิน
还不如
ไม่มีสีเขียวเหรอ่ะ
ไม่มี ชาไทย
还不如姐姐化的妆呢。
นี่นี่พระ给他拍给他
อ่ะก่อนให้ดูหน่อยปึ๊บ
เอากินบุฟเฟ่สันนิบาต
บุฟเฟ่ ก่อนเป็นอะไรนะบุฟเฟ่
บุฟเฟ่สันนิบาต
บุพเพสันนิบาต
สันนิวาสสันนิวาส
บุพเพสันนิบาต
บุฟเฟ่สันนิวาต
อายุอ่ะ
วอโต้
กินเลยเดี๋ยวมันละลาย อือหือเดี๋ยว
หงฉา
ชาไทย
ต้องกินให้หมดก่อนใช่ไหมค่อยเข้าไป
กินให้หมดก่อนป่ะ
ลองชิมดู
กินให้หมดก่อนป่ะ
เดินถ่ายได้เดินถ่ายได้
不一样一口一口
เอาอันนี้คืนพี่ฟ้าละลายแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยทุกเรื่อง
แซ่บ
อร่อย
อะไรก่อน
มันจะบอกว่าอร่อย
มายืนตรงนี้หน่อยขวางทางเขาเข้า
สวรสป่ะ ใช่ไหม